สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีพี่น้อง เจ้าสวนเกษตรทุกท่านครับผม ผู้ที่มีใจรักเกษตร มื้อนี้ก็ เป็นอีกมื้อหนึ่งครับ มีโอกาสได้เข้าสวนก็ มาอัปเดต บักม่วงญี่ปุ่นครับ ไทโยโนะทามาโงะ มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับว่า หลังจากผ่านไป จะเข้า2เดือน แล้วครับนี่อายุ มะม่วงชุดนี้ จะเข้า2เดือนแล้ว การเจริญเติบโตก็ ถือว่าดีครับ ใหญ่สมบูรณ์ ชุดนี้ก็ถือว่าเป็น ผลผลิต ปีแรกครับหลังจากที่ลงปลูก ได้อายุ2ปีสำหรับต้นนี้ครับ2ปีที่ลงปลูก เพิ่งติดผลผลิตปีนี้ปีแรก ผมก็ ทดลองไว้ก็ถือว่า อาจจะไว้หลาย หรือหน่อยบ่แน่ใจครับ แต่ว่าผมเด็ดออกไปหลายแล้ว ที่เหลืออยู่ในนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณ50ลูกครับ นี่ ต้นนี้ประมาณนี้ครับ สูง ต้นนี้ก็ผมปล่อยไว้ประมาณ50ลูกได้ครับโดยประมาณ เพราะว่านอกนั้นผมเด็ดออก ก็ถือว่าหลายก็เอาไว้อย่างกิ่งละ หน่วยครับบางกิ่งก็มี2หน่วยครับ เลือกเอาไว้ที่ ลูกสมบูรณ์แข็งแรงลูกที่สวยๆครับ ตัวนี้ผมจะห่อตะข่ายไว้เพื่อให้เขาได้รับแดด แต่ว่าผมก็บ่แน่ใจครับว่าถ้าเขาห่อถุง กระดาษทั่วไป ผลเขาจะเป็นสีแบบใดครับ แต่ว่า เท่าที่ไปเบิ่งพี่น้องชาวเกษตรเพิ่นที่ ปลูกกันก็ ถ้าบ่ใส่ตะข่ายแนวนี้เพิ่นก็ปล่อยเลยครับปล่อยโล่งเลย ก็ถือว่า โอเคครับสำหรับผลผลิตปีแรกของ มะม่วงญี่ปุ่น สีสันเพิ่น สวยงามเลยครับเนี่ย ถ้าสีก็จะออกคล้ายๆ ประมาณ แดงจักรพรรดิแหละครับแต่ว่า หลังจากปฏิมีความเปลี่ยนแปลงไปอีกที่หนึ่งก็ตอนเพิ่นเริ่มผลแก่ แล้วก็ เริ่ม แก่จัดไปถึงสุกนี่เพิ่นสิออกเป็นสีแบบ คล้ายๆสีแอปเปิลครับเหมือนแอปเปิลแดง ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งสิ่งที่ภูมิใจครับในการทำเกษตรและก็การปลูก ไม้ผลของผมครับ และส่วนนี้ก็จะเป็น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ อันนี้ผมห่อไว้แล้ว ก็ ผลผลิตก็ น่าจะได้เก็บเกี่ยวประมาณ ปลายเมษา เริ่มจะ น่าจะเก็บได้ครับ ส่วนน้ำดอกไม้สีทองก็มีทั้งหมด6ต้น ผลผลิตก็ เริ่มหลายแล้วครับ แต่ละต้นก็ถือว่าโอเคครับพอได้กินต้นละ5ลูก10ลูก สีสันสวยงาม ส่วนน้ำดอกไม้สีทองนี่ ต้นบ่ใหญ่ครับ ต้นสูงประมาณสัก เมตรหน่อยๆถือว่าเป็นต้นที่ ตัดแต่งกิ่ง ได้ดีครับ แล้วผมจะให้เบิ่ง ผลที่ห่อไว้ครับ ห่อไว้ผิวสีสวยๆงามๆ เปรียบ กันมะแรง ผู้ใดมี คำแนะนำดีๆ ในการดูแล หมากม่วงก็สามารถแนะนำได้ด้วยครับ ยินดีนำไปปรับปรุงแก้ไขหรือเอาไป ใช้ เพื่อผลผลิตในมือข้างหน้าครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ หมากม่วงที่ปลูกไว้ก็ มีน้ำดอกไม้ ม่วงญี่ปุ่น ก็จะเป็นพวก เขียวเสวยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผม ก็แวะมาทักทายพี่น้องเฮาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตก่อนครับผมพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ